สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT <coughs> คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 17 ถึง 23 มกราคม Overall energy นะครับคุณได้ Six of Cups นะฮะ คุณมีเกณฑ์ที่จะพิจารณาสถานการณ์ที่คุณเคยผ่านมาแล้วสถานการณ์เก่าความสัมพันธ์เก่านะครับผมแฟนเก่า เพื่อนร่วมงานเก่าหัวหน้าเก่าอะไรก็แล้วแต่นะ <coughs> เป็นไปได้ที่คุณอาจจะ กลับมาในความสัมพันธ์หรือ partner ของคุณกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวคุณนะฮะกรกฎคุณได้พลังงาน Nine of Pentacles Six of Swords The Empress นะฮะตัวคุณพร้อมที่จะเดินออกจากสถานการณ์ที่ไม่ดีอย่างลำพังนะครับ จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าตัวคุณเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเป้าหมายที่ดีของตัวคุณด้วยพลังงานของ The Empress นะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวคุณมีทิศทางที่ชัดเจนตัวคุณตัดสินใจเดินออกจากสิ่งที่ไม่ดีอย่างชัดเจน ตัวคุณอยู่ในโหมดที่พึ่งตัวเองอย่างชัดเจนนะครับผมสำหรับ พลังงานนี้นะฮะค่อนข้างดีสำหรับตัวคุณถ้าใคร เริ่มต้นทำไปแล้วนะครับผม คราวนี้เนี่ย พลังงานของส่วนของ partner ของคุณคุณได้ Ten of Wands King of Swords The Lover ผมรู้สึกว่าตัว partner ของคุณเองต่างหากที่ยังไม่ยอมปล่อยให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะฮะเขายังร้องขอเขายังยึดถือเขายังไม่อยากให้คุณตัดสินใจแล้วก็ยังวนเวียนอยู่กับตัวคุณนะฮะ และด้วยพลังงานที่ <coughs> สิ่งแวดล้อมเป็น Six of Cups เนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวคุณเอง จะ <laughs> ใจอ่อนนะฮะแล้วก็เลือกทางเดินนั้นเช่นเดียวกันนะครับผม โอเค ในอนาคตอันใกล้คุณได้ The Emperor The Death The Moon นะฮะ คุณรู้และเข้าใจสถานการณ์นี้นะครับผมว่า คุณอุตส่าห์ตัดสินใจอย่างชัดเจนแล้วแต่ว่าสถานการณ์ไม่ยอมให้คุณ เดินออกมา สถานการณ์ยังดึงคุณกลับไปในจุด เดิมที่คุณเคยทำที่คือคุณเคยเป็นที่คุณเคยมี มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่แน่นอนนะครับมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่แน่นอน ทั้งที่ตัวคุณเองพร้อมที่จะ เดินหน้าต่อแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในพลังงานนี้นะครับ <coughs> Clarify การตัดสินใจของตัวคุณหรือพลังงานของตัวคุณด้วยพลังงานของ Six of Swords King of Pentacles Eight of Swords Five of Swords โอเค ผมรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนความคิดของคุณในวินาทีสุดท้ายนะฮะสำหรับตัวคุณ ผมรู้สึกว่า <coughs> คนที่เปลี่ยนแปลงความคิดของตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่คุณคุ้นเคยดีด้วยพลังงานของ King of Pentacles และคุณให้ความเชื่อถือให้ความเคารพนับถือพอสมควร เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือว่าคนที่ใกล้ชิดกับตัวคุณนะฮะ Nine of Pentacles Clarify Nine of Pentacles นะครับ Two of Pentacles The Hierophant Four of Pentacles ผมรู้สึกว่าคุณยอมให้ สถานการณ์ภายนอกเปลี่ยนการตัดสินใจของตัวคุณนะครับผม การที่คุณเดินกลับไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ความคิดเดิมตั้งแต่เริ่มต้นของคุณ ผมรู้สึกว่าเป็นความคิดที่ เกิดขึ้นใหม่ดาวน์โหลดใหม่ ของสถานการณ์นี้นะครับคุณยอมและปล่อยให้ความคิดนั้น เข้ามาหาคุณ ซึ่งณจุดนี้เนี่ย <coughs> ก็อาจจะทำให้การตัดสินใจของคุณเปลี่ยนไปนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของ partner ของคุณนะฮะ ว่าเขา จะ commit กับคุณหรือไม่นะฮะเพราะว่าพลังงาน The Lovers เนี่ยเป็นพลังงานที่ผมคิดว่าเขาพยายามจะ commit กับคุณนะครับ The Magician โอเค Queen of Pentacles Nine of Swords โอเค partner ของคุณเขาเข้าใจและรู้นะครับผม ถึงแม้ว่าเขา อาจจะ ผมรู้สึกว่าตัวเขาเอง กังวลกับความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการนะฮะ แต่ว่า The Magician Queen of Pentacles นะฮะ เป็นลักษณะที่เขาเองก็ คือเขารู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ ณ จุดใดจุดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น The Magician เนี่ย เป็นลักษณะที่ เขาพร้อมที่จะแก้ไข ต้นตอของปัญหา ผมมองว่าเขา จะ ทำให้ความสัมพันธ์ที่เริ่มใหม่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ พอจะไปได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวตนของเขา เพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาปฏิบัติแบบนั้นเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ตัวตนของเขา เป็นการฝืนตัวตนของเขา หรือคุณรู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำได้ระยะยาว ในความสัมพันธ์นี้นะครับผม Clarify Ten of Wands <coughs> Page of Swords The Strength The Temperance นะฮะผมรู้สึกแล้วว่า ความอดทนตรงนี้ จะพยายามไปถึงจุดขีดสุดของมันนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีจุดไหนที่จะรับประกันว่าการกระทำนี้เนี่ยจะยั่งยืน เพราะผมรู้สึกว่า partner ของคุณหรือสถานการณ์เนี่ย ฝืน หรือว่าขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวตนหรือความสัมพันธ์นี้ เป็นนะครับ โอเค คราวนี้พลังงานระหว่างตัวคุณกับเขานะครับผม The Emperor The Death The Moon ในสถานการณ์นี้ผมคิดว่ามีการเริ่มต้นกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างนะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวคุณคาดหวังสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้นะฮะในจุดจุดหนึ่งนะครับผมแต่ว่า <coughs> สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แต่จะเป็น สถานการณ์บางอย่างที่ไม่คงทน นะครับผมหรือว่าไม่สามารถทำให้มันบรรลุได้นะฮะ Clarify พลังงาน The Moon นะครับผมความคาดหวังที่เกิดขึ้น Nine of Pentacles The Judgment Ten of Cups ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะครับผมซึ่ง ผมคิดว่าไม่ได้ เป็นปัญหาสำหรับตัวคุณสักเท่าไหร่เพราะคุณยินดีที่จะรอ คุณยอมเปลี่ยนการตัดสินใจหรือคุณยอม คือคุณตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนะครับผมแต่การตัดสินใจของคุณถูกเปลี่ยน เมื่อคุณได้ The Hierophant ตรงนี้นะฮะผมรู้สึกว่าตัวคุณจะเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายซึ่ง ในความสัมพันธ์นี้ จะทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับเขาเนี่ยยังเดินต่อแต่มีเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปดูว่าเงื่อนไขที่เกิดขึ้นเนี้ยมันคืออะไรนะครับ The Death Rebirth นี่คือเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่เป็น แกนหลักของความสัมพันธ์เลยนะฮะ Three of Swords King of Wands Six of Pentacles ประเด็นสำคัญของสถานการณ์นี้นะฮะก็คือ ตัวคุณหรือ partner เนี่ยจะไม่ยอมอยู่ในสถานการณ์ฟังดีๆนะฮะ จะไม่ยอมอยู่ในสถานการณ์ที่ เสียเปรียบ นะผมรู้สึกว่า ตัวคุณจะปรับสมดุลกันระหว่างความสัมพันธ์นี้นะฮะแล้วก็ ผมคิดว่าตัวคุณเองจะทำความเข้าใจความต้องการของ แต่ละฝ่ายมากขึ้น นะครับ ไม่แน่ใจว่าสิ่งไหนที่ partner ของคุณ commit นะฮะแล้ว เขาจะทำไม่ได้ในประเด็นใดประเด็นหนึ่ง แต่ว่าคุณ มีสิทธิ์คุณมีโอกาสที่จะช่วยเหลือเขา ในการตัดสินใจในการประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า ถ้าคุณอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณต้องเปิดใจ นะฮะของตัวคุณ partner ของคุณต้องเปิดใจนะครับ แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มต้น ในตัวตนของคุณ ในแบบที่ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่ partner ของคุณแต่ว่าเป็นพลังงานของ2บุคคลที่ร่วมกันนะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าผมเห็นโอกาสบางอย่างด้วยพลังงานของ The Emperor The Death นะครับผมคือการตัดปัจจัยบางอย่างที่ไม่จำเป็นต่อความสัมพันธ์นี้ และเลือกเฉพาะสิ่งที่ สำคัญกับความสัมพันธ์นี้ให้เดินต่อไปนะฮะอันนี้จุดที่สำคัญ สำหรับตัวคุณกับเขาในความสัมพันธ์นี้ในสถานการณ์นี้เนี่ยคุณจะออกจากสถานการณ์นี้ได้เมื่อไหร่อย่างไรและมันจะยั่งยืนขนาดไหน ตัวเขากับคุณจะเป็นคู่กันหรือไม่นะครับผม เข้ามาปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 999 นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ <coughs> วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมราศีกรกฎ <coughs> โชคดี เทวารักษ์